ชาวบ้านยิ้มรับผลไม้รอบบ้านออกต้นฤดูเร่งเก็บทุเรียน เงาะ มังคุดขายดีได้ราคา ผู้สื่อข่าวรายงานในพื้นที่อำเภอห้วยยอด พบว่ามีชาวบ้านส่วนใหญ่ในพื้นที่ได้มีการปลูกผลไม้แบบผสมผสาน บริเวณโดยรอบข้างบ้าน มีทั้งต้นทุเรียนสายพันธุ์ต่างๆ เช่น ทุเรียนหมอนทอง ทุเรียนชะนี ทุเรียนบ้าน และยังมีเงาะ มังคุด ซึ่งปลูกแบบอินทรีย์ไม่พึ่งสารเคมี เน้นปลูกไว้กิน เหลือก็นำไปขาย ซึ่งปีนี้ผลผลิตออกช่วงต้นฤดูผลไม้เร็วกว่าปีที่ผ่านมา จึงทำให้ขายดีได้ราคาสูง สร้างรายได้เสริมดีมาก ที่เราเห็นตามภาพอยู่นี้เป็นบ้านของคุณลุงวิชัยอายุ 75 ปี ซึ่งกำลังเร่งตัดทุเรียนชะนีที่ปลูกไว้บริเวณข้างบ้าน โดยให้ลูกชายเป็นคนปีนขึ้นไป จากนั้นก็ใช้เชือกผูกตะกร้าไปรองรับทุเรียนและหย่อนทุเรียนลงมา โดยลุงวิชัยบอกว่าตนเองได้ปลูกทุเรียนไว้บริเวณบ้านมีทุเรียนชะนี1ต้นและทุเรียนหมอนทอง5ต้น และยังมีทุเรียนหมอนทองในสวนอีกประมาณ30กว่าต้น ผลผลิตปีนี้ก็พอใช้ได้จะเน้นตัดขายปลีกเอง โดยทุเรียนสายพันธุ์ชะนี คุณลุงแกจะขายกิโลกรัมละ 90 บาท ถ้าเป็นทุเรียนหมอนทองกิโลกรัมละ 110 บาท ปีนี้เพิ่งทยอยตัด ซึ่งทุเรียนชะนีและหมอนทองของจังหวัดตรังปีนี้ถือว่าให้ผลผลิตในช่วงต้นฤดูกาล ในส่วนของลูกค้าก็มั่นใจเพราะมีเจ้าประจำอยู่ ส่วนมังคุดในช่วงนี้ก็มี แต่ไม่เยอะเน้นปลูกไว้กิน เหลือก็ขายพอมีรายได้บ้าง หากใครสนใจสามารถโทรสอบถามคุณลุงได้ที่ 094-807-7453 ซึ่งวันนี้คุณลุงกับคุณป้าใจดี ก็นำทุเรียนสายพันธุ์ชะนีของแกมาให้เราลองชิมกันด้วยนะคะ ซึ่งเนื้อจะมีลักษณะสีเหลือง แล้วก็รสชาติหวานหอม นุ่มลิ้นเลยทีเดียว เป็นยังไงบ้างคะตามภาพรู้สึกน้ำลายไหลกันบ้างไหมเอ่ย ของเรามีคนรีวิวรสชาติให้ด้วยนะคะ ลองมาฟังกันนะคะ
กินเลยครับ
ว่ารสชาติเป็นยังไง
รสชาติเป็นไงครับ
อร่อยมากครับ รสชาติอร่อยมาก
อร่อยหวานมันยังไงคะ
ครับ ทั้งหวานทั้งมัน ทุกอย่างอยู่ในนี้นะดีกว่าทุเรียนเวียดนาม <laughs> ดีกว่าทุเรียนประเทศอื่น
ครับ
สุดยอดครับสุดยอด แม่บ้านพ่อบ้านก็ใจดีที่นี่นะครับ
ครับ
ก็ซื้อประจำสั่งซื้อประจำเลยทุกปี
อืม
นะครับ
ถือได้ว่าเป็นที่ถูกอกถูกใจของลูกค้าประจำกันเลยทีเดียวค่ะ
สวัสดีค่ะวะลุง
ต้องเดี๋ยวสั่งไหม
มันเลยแต่กระเป๋าปากกากระดาษ
อยากตักฮะ
ได้แต่นี่พอได้มั่งแล้วนะ
รอว่า
ลูกลกไหม
แบะโอ้ย
โลกตัวใหญ่ ผมว่าก็กินได้เลย
มีสี่ต้น สี่ห้าต้นก็มีชะนีต้นเดียวก็หมอนทอง มันสี่ห้าต้น
ที่เป็นสวนเรามีด้วยใช่ไหม
มีในสวนก็มีประมาณ30กว่าต้น
ที่สวนกี่ร้อยต้นนะ ปีนี้ผลผลิตเป็นไงบ้าง
ก็พอใช้ได้
เราตัด เราขายไงคะขายที่ขายส่ง
ขายปลีก กิโลละ90 บาท
เป็นพันไหนอะคะ90
ก็ชะนีหมอนทองก็
ค่ะ
ประมาณ110 บาท
ปีนี้เราขายได้เยอะหรือยัง
ยังก่อนยังเพิ่งตัดทยอยขายทุเรียนบ้านอยู่ตอนนี้
แต่ว่าทยอยได้ ไอ้ทุเรียนหมอนทองชะนีนี่ถือว่าเป็นต้นฤดูกาลหรือเปล่า
ต้นฤดูกาล
ลูกค้ามั่นใจไหมคะที่ซื้อของเรา
ก็มั่นใจ
เพราะ
เพราะของ ผมมัน มี เจ้าประจำอยู่ ส่งเจ้าประจำเยอะ
มีต้นฤดูนี้ที่เราตัดเนี่ยค่ะแล้วก็ทุเรียนบ้าน มังคุดแล้วก็ชะนีเนี่ยค่ะเราขายถ้าคิดเป็นเงินแล้วเนี่ยตอนนี้ได้สักเท่าไหร่
ก็ไม่เยอะก่อนช่วงนี้ มังคุดก็ไม่เยอะ ปลูก ไว้กิน
แต่พอเป็นรายได้
พอได้มั่ง ปลูกไว้กินอย่างนั้น เหลือก็ได้ ขายบ้าง
และที่บ้านใกล้กันกับคุณลุงวิชัย ถัดไปก็จะเป็นบ้านของน้องชูศักดิ์ ตอนนี้กำลัง เก็บเงาะกับคุณพ่อตามออเดอร์ของลูกค้า ที่สั่งเข้ามานะคะ เห็นตามภาพเลยว่า ผลเงาะดกเต็มต้น ซึ่งน้องชูศักดิ์บอกว่าผลไม้ที่ปลูกและกำลังเก็บผลผลิตได้ในช่วงนี้จะมีเงาะกับมังคุดและทุเรียนหมอนทอง ถือว่าขายได้ราคาดี เพราะช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีเงาะออกผลผลิต เริ่มต้นที่กิโลกรัมละ 40 บาท ส่วนเงาะในสวนมีผลผลิตน้อยกว่าปีที่แล้ว แต่ขายได้ราคาดีกว่าปีที่แล้ว และยังมีทุเรียน มังคุดจะเก็บขายเองทั้งหมด หากใครสนใจก็โทรสอบถามได้ที่ 0815698755 ปีนี้ยังส่งไปขายทางไปรษณีย์ถึงจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดอุดรธานีอีกด้วยค่ะ ปีนี้เห็นได้เลยว่าผลไม้ออกผลผลิตเต็มดกทุกต้น จะไม่ให้ชาวบ้านยิ้มรับดีใจกันได้ยังไงล่ะคะ ในเมื่อ ช่วยทำให้มีรายได้เสริมมาจุนเจือในครอบครัว และที่สำคัญปลอดสารพิษแน่นอน เพราะชาวบ้านเขาปลูกไว้กินเองด้วย เหลือก็นำไปขายค่ะ
อะไรบ้าง
มีเงาะกับมังคุดครับผม
ขายได้ราคาดีไหมหรือว่า
ทุเรียนด้วย
ขายได้ราคาดีครับเพราะว่าช่วงนี้มันยังไม่ค่อยมีใครที่เงาะออกดอกเทียครับ ครับผม
เราขายได้กิโลละเท่าไหร่อะคะ
กิโลละ40ครับผม
ผลผลิตเยอะไหมคะปีนี้ถ้าเทียบกับปีที่แล้วหรือว่า
ปีนี้น้อยกว่าปีที่แล้ว
แต่ว่าโชคดีว่า
ราคาได้ดีกว่า
นอกจาก เงาะแล้วมีอย่างอื่น
ก็มีทุเรียนมังคุดที่เป็นหลักอยู่
ที่เราขายเอง
แล้วก็สตอขายเองครับ
เหมือนลูกค้าสนใจโทรสอบถาม
เบอร์โทร
เบอร์โทร
เบอร์ 081 ครับ 569 8755 ครับ
เราทราบว่าปีนี้ส่งไปขายถึง
ใช่ครับ ส่งที่ขอนแก่นกับอุดรครับ เพื่อนสั่งครับ สั่งไปรษณีย์ส่งไปครับ
ทางออนไลน์
Trangstory รายงาน